ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เอามีดสวยๆอีกเล่มหนึ่งมาให้ชม แต่มีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว ด้ามไม้นะครับ คอเขาเปลือกลายนะครับ เปลือกลาย เป็นงานตีมือของมาซาโมโตะนะครับช่างมาซาโมโตะ ส่วนของมาซาโมโตะโซฮองเทนนะครับ เป็นมาซาโมโตะ KS Series นะครับนี่ฮะ มาซาโมโตะ KS Series KS Series จะมีคำว่า3ตัวนี้นะฮะมีคำว่าโซฮองเทน แต่ถ้าไม่มีแต่ถ้ามีแค่ตรงนี้จะเป็นรุ่น KK Series นะครับแต่ก็เป็นเหล็ก white steel ทั้งสองนะครับ KK Series นี้เป็นกาซูมิ เป็นกาซูมิ ส่วน KS Series เป็นฮอนกาซูมิแต่ความละเอียดแตกต่างกันตรงไหนตรงนั้นผมลึกๆผมไม่ทราบนะฮะ แต่ก็เป็นเหล็กลามิเนตด้วยกันทั้งสองเล่มให้ชมก่อน รูปทรงสวยมากนะครับ ปลายเรียวสอบสวยมากเลย ยาว31เซนนะครับ 31.1 หรือ .2 นี่แหละประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ประมาณไม่ได้วัดละเอียดนะครับ ลับคมเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะฮะ ที่เอามาให้ชมเพราะว่านานๆจะได้รีวิวมีดที่ เป็นของมาซาโมโตะที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ เพราะว่ามีดเล่มนี้เป็นเหล็กทามะฮากาเนะ จริงๆมาซาโมโตะ ข้อมูลที่อย่างที่ผมไปรับมานะครับเวลาผมเอามีดเข้ามาเนี่ย ข้อมูลเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าบางเล่มเนี่ยจะเขียนไว้ว่าเป็น มาซาโมโตะ โซฮองเทน ทามะฮากาเนะ white steel นะฮะตัวนี้ก็เป็นทามะฮากาเนะ white steel นะครับ แต่ที่เห็นเด่นชัดแล้วเอามารีวิวให้ชมเพราะว่า มันจะมีลายตีทบชั้นเหล็กนะฮะ เด่นขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน นะครับบางเล่มเราก็ไม่ได้รับเปิด ขึ้นมาให้เห็นขนาดนั้นนะฮะ ดูความงามนะครับ นี่ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ลายทบชั้นเหล็กเนี่ย จะเรียกว่าเส้นฮาดะซึ่งลึกๆอะไรผมก็ไม่ค่อยทราบละเอียดเท่าไหร่นะฮะเส้นฮาดะก็คือตีทบชั้นเหล็กเอาเหล็กตีทบไปทบมานะครับว่ามันฮาดะ มันต่างยังไงกับ ดามัสกัส มันก็คล้ายๆกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าจะคล้ายๆกัน นะครับฮาดะกับดามัสกัส ก็ตีทบชั้นเหมือนกันนะฮะแต่มันจะแตกต่างตรง ในส่วนของรายละเอียดเขาที่ว่ามันจะตีเฉพาะตรงชั้นตรงไหนตรงไหนหรือเปล่าเฉพาะชั้นเหล็กที่เป็นส่วนเหล็กฝั่งนี้หรือเปล่าดามัสกัสมันตีทั้งใบไหมอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ทราบต้องเรียนว่าผมไม่ทราบลึกๆเคยมีพี่ๆน้องๆในกลุ่มมีดนี่แหละครับเขาลงไว้ ผมอ่านผ่านตาแล้วก็จำไม่ได้นะครับเขาลงไว้ชัดเจนอยู่ว่าฮาดะกับดามัสกัสมันเป็นลักษณะยังไง ผมอาจจะต้องไปค้นดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ผมก็จะชอบเรียกสั้นๆว่ามันก็เหมือนดามัสกัสนะครับเป็นลายๆเหมือนกันนะฮะคือลายตีทบชั้นเหล็กแต่มันอาจจะมีความแตกต่างตรงที่ว่ามันตีเฉพาะตรงชั้นลามิเนตหรือเปล่าตรงนั้นไม่แน่ใจนะฮะ ครับ สวยส่วนฮอนยากิเนี้ย บางเล่มเป็นธรรมะฮะกันนี้เขาที่เขาตีทบชั้นมีเส้นฮาดะแล้วฮอนยากิเป็นการชุบแข็งนะครับชุบพอกโคนเขาจะพอกเป็นเส้นตรงบ้างเป็นคลื่นบ้างไอ้ตัวนั้นคือฮาดะนะครับเอ้ยอันนั้นคือฮามอนนะฮะฮามอนพูดผิด เป็นเส้นฮามอนเป็นมีดฮอนยากิเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับ เอาให้ชมสักทีแหมฝอยตั้งนาน <laughs> มาแล้วนะฮะ นี่คือรอยตีทบชั้นเหล็ก ของมาซาโมโตะ นี่ฮะเส้นฮาดะ สวยงามมากนะครับ นะฮะ ตีทบชั้นเหล็กได้สวยมากนะครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นทบชั้นอยู่ไม่รู้กี่ชั้นนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าให้สังเกตฮาดะก็คือจะเป็นชั้นเฉพาะในส่วนของฝั่งนี้ เหล็กฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นส่วนของเหล็กเหนียว นะครับส่วนที่เป็นเหล็กกล้าเหล็กกล้าคือตรงนี้ ที่เอามาเป็นคมที่เป็นเหล็กไวท์สตีล นะฮะ สวยงามนะครับการันตีความสวย เล่มนี้ผมขายอยู่ที่ 8,750 บาทนะครับ มาให้ชมนะฮะทามะฮากาเนะ ไวท์สตีลนะครับ 8,750 บาทนะฮะ สวยๆเลยรับคมเก็บงานให้คมกริบนะครับ